นาฬิกา solvil et titus เป็นนาฬิกาสวิตเซอร์แลนด์ มีต้นกำเนิดมาจากปี พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด และปัจจุบันก็ได้เป็นแบรนด์ยอดนิยมในเอเชีย ชื่อของแบรนด์ได้สะท้อนถึงรากฐานของประวัติศาสตร์ และคุณค่าของแบรนด์ ยุคสวิส ปี พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ถึงปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ การก่อตั้งและผู้ก่อตั้ง แบรนด์ก่อตั้งขึ้นในปี พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด โดยพอล เบอร์นาร์ด ดิทิสแฮม ผู้ผลิตนาฬิกาและนักประดิษฐ์ชาวสวิส ที่มาของชื่อโซวิลมาจากชื่อของหมู่บ้านเซอร์เวอริเยจากเทือกเขาจูราประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และ titus มาจากชื่อของจักรพรรดิโรมันในอดีต การขยายกิจการในปี พันเก้าร้อยสามสิบ ดิสติสฮามขายบริษัทให้กับพอล เบอร์นาร์ด เวอร์เกล ซึ่งขยายส่วนแบ่งการตลาด และสร้างเครือข่ายการจัดจำหน่ายระหว่างประเทศ ยุคเอเชีย ปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงการเป็นเจ้าของ ปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ พอล เวอร์เกล ได้ขายแบรนด์ solvil et titus ให้กับโจเซฟ วอง นักธุรกิจชาวฮ่องกง การเติบโตในเอเชีย ภายใต้การบริหารในฮ่องกง แบรนด์ได้เติบโตอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นหนึ่งในแบรนด์นาฬิกายอดนิยมในเอเชีย แบรนด์ได้สร้างภาพลักษณ์โรแมนติก ผ่านสโลแกนที่ว่า Time is Love และโฆษณาทางทีวีที่น่าจดจำ ซึ่งนำแสดงโดยซุปเปอร์สตาร์ชาวเอเชีย เช่นโจเหวินฟะ และหลิวเต๋อหัว และอานิต้าหมุย จนทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ปัจจุบัน solvil et titus ได้ผลิตนาฬิกาที่หลากหลาย และราคาที่สามารถเข้าถึงได้ และยังคงรักษาปรัชญา Time is Love เอาไว้ สำหรับนาฬิกา Time is Love Series เป็นนาฬิกาที่ออกแบบเพื่อความโรแมนติก หรือที่ภาษาไทยเรียกว่า รักนิรันดร์ นาฬิกา solvil et titus มีรากฐานมาจากนาฬิกาสวิส ภายใต้การบริหารบริษัทในฮ่องกง ได้สร้างภาพลักษณ์ที่โรแมนติกและตราตรึงใจ ผ่านสื่อโฆษณาต่างๆ